สวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮาทุกกูทุกคนครับพี่น้อง หนุ่มกอล์ฟ พาแซ่บนี่พาพี่พาน้องมาได้กินเมนู แซ่บๆอีกแล้ว เป็นเมนูไงเป็นเมนูบ้านๆนี่ก็คือ ก้อยหอย ก้อยหอยนาพุ่นเนาะ ก้อยเองครับ พุ่นเนาะอันนี้ หอยนานี่ก็ เก็บมาจากไร่จากนาล่ะเต็มพี่น้อง เก็บมาหลายอันหลาย ลูกอยู่ ก็เอา มาหั่นหั่นหั่นแล้วก็ แช่เข้าช่องฟรีซไว้ อยากกินส่ำใดก็เฮ็ดส่ำนั้นครับพี่น้อง นี่คือก้อยหอยนาเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เป็น ผักครับพี่น้อง ผักก็มีหลายชนิดด้วยกันพี่น้อง อืม แล้วก็อันนี้สิเป็น อัน ทอดลูกชิ้นพี่น้องทอดเมนูเสริมไปเลย อาหารแซ่บๆก็สามอย่างนี้ล่ะ กินง่ายๆ อืมแซ่บๆกินง่ายๆมาเด้อผู้ใดทันได้กินข้าว ไปกินนี่ผมว่านี่มันแซ่บกว่าคักอยู่ ที่เด็ดคือกันนี่ก้อยหอยนี่ล่ะ เมนู ก็ ง่ายๆบ้านๆ อืม ถามว่าคนก้อยหอยนั่น บ่แม่นผมเองเด้อผมเฮ็ดแต่อยู่แต่ว่าเอง อันนี้ เพราะว่าผมเป็นผู้เฮ็ดเองครับก้อยเองก้อยหอย ผมเป็น ผู้ชิมครับพี่น้อง แต่ว่าอย่างอื่นนั่นพวกผักเตรียมผักเตรียมทอดลูกชิ้นนี่ผมเฮ็ดไว้เองครับ อย่างอื่นนี่ก้อยหอยนี่เพราะว่าผมเฮ็ด หอยก็บ่แม่นว่า ปุ๊บปั๊บเอาออกจากกัน อั่นเอาออกจากตู้เย็นแล้วสิมาเฮ็ดได้เด้อ อันนี้มันใช้เวลาจักหน่อยใช้เวลาแช่ให้มันอั่นเซาแข็งครับมันแข็งแล้วก็เลย พอเอาแช่น้ำแล้วมันเซาแข็งแล้วก็จักหน่อยก็ก้อยครับพี่น้อง คัน บ่แข็งนี่มันได้กินโดนแล้ว อันนี้คือเราได้เฮ็ดแล้วนี่คือ รอให้หอยมัน อ่อนตัวครับบ่แช่แข็งไว้ อืม แซ่บซุอย่าง อันนี้ก็บ่มี ของบ้านบ้านของอั่นบ่มีมันหรอกครับ มันอยู่อั่นทอดลูกชิ้นนี่ก็คือทอดอยู่แต่ว่า ก็ ทอดสุกแล้วก็เอาอั่นแนวมากรองไว้โดนโดนจักหน่อย เพื่อให้มันสะเด็ดน้ำมันออก มันก็มีนิดนิดนิดหน่อยครับบ่หลาย สำหรับผู้มักแซ่บกับแนวจั่งซี้นี่มากินเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าเฮ็ดกินเอาเองเด้อ คันพี่น้องมีหม้องหามาเฮ็ดกินครับ อั่น ก้อยหอยแหน่ อิหยังผักจั่งซี้ แต่ว่าคันบ่มี มีหม้องซื้อแล้วมา มาแกะแล้วก็มาอุ่นต้มกับก้อยเด้อ หรือว่าผู้ใดมักกินแบบใดก็แล้วแต่เด้อ เกี่ยวกับหอยนานี่